เย้ สวัสดีค่ะ จูดี้เองค่ะ วันนี้จูดี้มาในลุคที่เป็นตัวเองในแบบ Limited Edition นะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดัชชี่0% Fat เนี่ยเขามีแคมเปญพิเศษให้เป็นตัวเองในแบบ Limited Edition โดยมาในแพ็กดีไซน์พิเศษนะคะ กับรสพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เป็นโยเกิร์ตสีม่วงทุกคนเขาว่าจึ้งมาก เติมปุ๊บ หมดปั๊บเลยโหสาวดัชชี่อย่างพี่จูดี้เนี่ยไม่ยอมพลาดอยู่แล้วที่ต้องไปลองให้ได้นะคะ ดูซิว่าจะ Limited Edition จริงหรือเปล่า ไปค่ะเย้ <laughs> ถึงแล้วค่ะ เย้ ไปกันเลย ไหนอะดัชชี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไหน ว้ายเจอแล้ว อยู่นู่นเองของฉันยายตัวสุดท้ายจะเป็นของฉันอุ้ยน้องป๊อปปี้
พี่จูดี้
เขินเลยอ่ะ
<laughs> เออ
อย่าบอกนะ ว่ามาในลุค
เป็นตัวเองในแบบ Limited Edition ไงครับพี่จูดี้
โห ดังนั้นเนี่ยดัชชี่ Boy and Girl ประจำปี 2024 ต้องเป็นจูดี้ and ป๊อปปี
โอ้โหได้เลยครับพี่จูดี้
้ ปรบมือ
พี่มาทำอะไรวันเนี้ย
อ้าว ก็นี่ไงคะ ของที่อยู่ในตะกร้าน้องป๊อปปี้ไงคะ ใจคอจะกินไม่แบ่งเลยเหรอ จะไปกินอร่อยเหงาๆคนเดียวไม่ได้นะ
พี่จูดี้คนกันเอง ผมให้พี่จูดี้ได้อยู่แล้ว แต่ของมัน Limited Edition
เออ
ให้ง่ายๆมันก็ไม่ได้สิพี่จูดี้
เอาแล้วยังไงอ่ะ
พี่จูดี้ต้องเอาความมั่นใจเข้าแลกครับ พี่จูดี้ต้องโพสท่าให้แสดงความมั่นใจ
ไม่ยากเลย
สี่รสชาติ
มีอะไรบ้าง
ทั้ง original วุ้นมะพร้าว สตรอเบอรี่ และรส Limited Edition ครับ Elderberry and Mixed Fruit พี่จูดี้ถ้าพี่ทำถึงทั้ง
อืม
4 รสชาติ แม้กระทั่งกี่ถ้วยที่อยากได้ หรือหัวใจที่ผมจะให้พี่ทำถึงผมให้พี่ได้เลยครับ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะแล้วคำท้า
แน่นอน รับคำท้านะได้จ้ะ
มา ว้ายอันนี้ขอนี้ก่อนนะ
ไป
ขอขอก่อนนะ
โอ้ยเติมพลังก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะไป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 ด้วยกันไป นี่คือรันเวย์ของพี่ เชิญเลยครับ
และดูนี่คือมืออาชีพ
ว้าวโอ้โหยพี่จูดี้ถูกใจผมมาก
จริงปะ
ผมปล่อยของให้พี่เลยได้สามรสชาติ รสชาติที่ขายดีตลอดกาล ทั้งสตรอเบอรี่ original วุ้นมะพร้าว อร่อยมั่นใจแคลน้อยไม่มีไขมัน แต่รสสุดท้ายเนี่ยสิครับพี่จูดี้
ยังไงฮะ
ต้อง Limited Edition ผมพูดได้เลยนะว่าไม่ปล่อยให้ง่ายๆนะถ้าพี่ทำไม่ถึงผมไม่ให้จริงๆ
โอ้
พี่ทำถึงไหมคิดว่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม Elderberry and Mixed Fruit พร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้วโชว์ให้ผมดูหน่อยว่าพี่อะขนาดไหน
เดี๋ยวรู้
โอ้ สุดยอดมากพี่จูดี้ทำถึงให้เลยนี่
แล้วเราก็ได้มาครอบครองแล้ว
ครับผม
หืมหูโยเกิร์ตสีม่วง ผสมวุ้นมะพร้าว กลิ่นเอลเดอร์เบอร์รี่และ mixed fruit
นี่ อร่อยสดชื่นไม่มีไขมัน กินทุกวันดีทุกวัน
ไม่เชื่อ
ชิมเลยไหมครับ
หืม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 อร่อยมาก
หืม อร่อย
อร่อย
โอ้
อร่อยเลย
วุ้นมะพร้าวเขาดีมาก หมดแล้วอ่ะพี่จูดี้
จริงค่ะ อยากอร่อยแคลน้อย ไม่มีไขมันแบบมั่นใจนะครับ เป็นตัวเองในแบบ Limited Edition แบบเราสองคน
ต้องทานให้ได้เลยครับ กับดัชชี่0% Fat แบบ Limited Edition หาได้แล้วที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ
เอ๊และขอฝากทิ้งท้ายอีกครั้งนะคะ กับรสชาติใหม่สุด Limited Edition Elderberry และ Mixed Fruit นะคะ โยเกิร์ตสีม่วงรสใหม่ รีบด่วนเลย เพราะมีแค่ช่วงนี้นะเอ้ยมันไปไหน
เติมของครับ
โอ้ยไม่ได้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 
เฮ้ย
ขอตุนก่อน ขอตุนก่อน ขอตุนก่อน
หมดแล้วโอ้พอดีเลย
อ้ายมาเร็ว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 
นี่เดี๋ยวทำให้เขาแย่งกันแล้วพี่จูดี้ เฮ้ยเฮ้ย
ใหม่ดัชชี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat กลิ่นเอลเดอร์เบอรี่และ mixed fruit โยเกิร์ตสีม่วง อร่อย สดชื่น ไม่มีไขมัน ต้องลอง